มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ วันนี้ได้รถจากเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ มาก่อนสี่หนึ่งเจ็ดนะครับวันนี้ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบแปดนาทีนะครับ มืดแล้วนะครับเพราะว่าตะวันก็ตกดินแล้วครับเริ่มตกดินแล้ว สี่หนึ่งเจ็ดนี่เพิ่งน่าจะเพิ่งออกจากบัวใหญ่นะฮะ อ่า ไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ด เมื่อวานไม่ได้วิ่งนะห้าหนึ่งเจ็ดเมื่อวานหยุดนะครับ